จากพิธีอา,าเบ,ราารบเรียนเชิญท่านประธานในเทศบาลตะบนบังยาวรับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับนะฮะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะครับนี่คือนะครับอ่าพิีร่วมใจของทุกทุกท่านนะคะทำให้เกิดโครงการดีๆในวันนี้นะคะ นี่นะครับก็อบติทุกท่านรับ, <laughs> รบซึ่งขณะนี้นะครก็พร้อมแล้วนะครับต่อไปขอเรียนเชิญเรียนนายสุภวัตบุญล,ลากรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัญยาวคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัญยาวกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ หัวหน้าหน่วยงานกลุ่มองค์กรต่างๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันนางสาพัิดาปกป้องนักวิชาการศึกษาชำนาญการในนามของคณะกรรมาการจัดงานขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่กุรกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการงานสืบสารประเทีลอยกระทงตำบลวันยาวประจำปีงบประมาณพศ2568ในวันนี้ซึ่งจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนตระหนักถึงความสำคัญเห็นคุณค่าของประเพณีไทย 2. เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูปลูกฝังและสืบสารประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่ต่อไป 3. เพื่อเป็นการขอขอมาต่อพระแม่คงคาและปลูกจิตสำนึกให้รู้สึกคุณค่าของน้ำ 4. เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีและความสามาคัคคีระหว่างชุมชนกับองคอ์กรปกครองส่วนท้องถิน่น 5. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนและประชาชนจะมีไรายได้จากการขายสินค้าในท้องถิน่นโดยใช้มรดกทางวัฒนธรรมเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนเห็นคุณค่าในการสืบสารประเพณีลอยกระทงตลอดจนร่วมกันร,รักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมท้องถิน่นให้คงอยู่สืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นบงคนแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกาวเปิดงานโครงการงานสืบสารประเพณีลอยกระทงตำบลวนันยาวประจำปีงบประมาณพศ2568ค่ะขอบคุณค่ะเรียนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวันยาวกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่หน่วยงานกลุ่มองค์กรต่างๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกระผมนายสุภวัตบุญราบลนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเป็นประธานในพิธีโครงการงานสืบสารประเพณีลอยกระทงตำบลวันยาว ในวันนี้ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างหนึ่งของไทยซึ่งมีการปฏิบัติตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นเช่นเพื่อให้ความเคารพและขอบคุณน้ำที่อำนวยประโยชน์ต่างๆต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์รวมทั้งเป็นการขอขมาน้ำ ที่มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์หรือทำความเสียหายแก่น้ำเช่นทำสิ่งปฏิกูลลงน้ำหรือลอยเพื่อสะดอกเคราะห์ซึ่งประเพณีลอยกระทงก่อให้เกิดคุณค่าและความสำคัญดังนี้นนะ 1. นคุณค่าต่อครอบครัวทำให้สมาชิกในครอบครัว ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการประดิษฐ์กระทงไปรอยเพื่อแสดงความสำคัญในบุญคุณของน้ำที่ให้คุณประโยชน์แก่เรา 2. คุณข้าต่อชุมชนทำให้เกิดความสามัคคีสมารสมรั สมัครสมานสามัคคีในชุมชน 3. คุณค่าต่อสังคมทำให้มีความเอื้ออารต่อกันและกันและเอื้ออารต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆ 4. คุณค่าต่อาศาสนาเป็นการช่วยการรักษาและทำนุบำร,รุงาศาสนาและสืบทอดประโยชน์สืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยแต่โบราณประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมานานโบราณและถือเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันสำคัญชาวไทยทุกคนจัด ขึ้นเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยดื่มกินเพื่อเป็นการสักการะลอยพระพุทธบาทนำมัธานนาทีและเพื่อรักษาข,ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เก่าแก่ของไทยแต่ในโบราณให้อยู่คู่กับสังคมในไทยตลอดไปอีกทั้ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชาวไทยและชาวต่างชาติบัดนี้ได้เวลาอันสมควรเข้าเจ้าขอก่าวปิดขอก่าวเปิดโครงการสื่อสารประเพณีลอยกระทงตำบลวันยาวหน้าบัดนี้ขอบคุณครับครับขอเสียงปรบมือนะครับ ครับซึ่งอะนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านสุภวัตบุญลาบครับรองนายกเทศมนตรีตำบลบัญยาวที่ได้กล่าวเปิดในพิธีนะครับลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้ครับนับว่าเป็นโครงการสืบสารประเพณีลอยกระทงนะที่เทศบาลตำบลบัญยาวนะครับได้ใช้งบประมาณประจำปี2020ครับครับซึ่งลำดับต่อไป ะะก็เรียนเชิญในเรื่องของการมอบนะะกับรายชื่อค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบของรางวัลนะคะให้นางนพมาศนะคะแล้วก็หนุ่มน้อยนพมาศด้วยนะคะรับราย<ต>ชื่อเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะท่าน รองนะอยายกเทศมนตรีนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่อยู่บนเวทีนะคะ,ะช่วยมอบของรางวัลนะคะให้กับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่เักีนนะะรนที่ขอแรงรรขอแรงช่วยยกโะเดียมลงหน่อยครับขอแรงนะคะช่วยยกโซเดียมลงหน่อย ขอเวลาเคลียร์พื้นที่สัก็ครอนี่นะฮะซึ่งลำดับต่อไปเราจะเป็นาการมอบของที่ระลึกน,น,นะครับให้กับากนางนพม,มาศนะครับและหนูน้อยนพม,มาศที่ได้เดินทางเนาะนี่นนะคือนางนพม,มาศในท่านพิธีวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆน,นะคะเดี๋ยวตั้งแถวเลยเนาะ,ะตั้งแถวครับน้องๆตั้งแถวนะครับาเรียนเชิญอาจับมาจับนะครับเดี๋ยวเริ่มจากน้องให้ล,ลูกน,น,น้องปันปันน้องปันเป็นคนแรกนะคะแล้วเดี๋ยวก็วนวนมาทางลท์นี้เราจะได้รับขังขันก็ลงจากเวทีไปด้วยเนาะ ฝันรับนั้นครับน้องชื่ออะไรนะคะลูกน้องวีด้าเดี๋วน้องวีด้าเดินเดินมาก่อนเดี๋ยวน้ีน้ยวเดี๋ยนเดี๋ยวเดีาเดีายนี้กวมดีบันเดายนะเดียวเดี๋เดนะียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดิควเบทุยว่ดีย๋ยวเด้๋นนัวเดยวเดี๋ยวเดี๋ยเเวยน เดี๋ยวม่อพร้อมกันเนาะ,ะแล้วก็ถ่ายภาพครับ คก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะในการมอบให้นานนพม่าที่ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะอาอหลืองสองร้มใําไหมครับอ้าครับอ่าดูแลลูกหลานด้วยนะครับช่วยกันนะ มันได้ดีๆลงมันได้ดีเดี๋ยวค่อยๆลงนะครับค่อยๆนะครับจับลาวไว้จับลาไว้ไวนะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณผู้ปกครองครับเรียนเชิญมารับลูกๆทางด้านนี้ครับเดียนเชิญครับ ละะารุิคนนะฮะนี่นางนพมาศหนูน้อยนพมาศนะครับเดี๋ยวหนูน้อยนพมาศทุกท่านนะฮะก็จะไปะทำหน้าที่ในจำน่ายกระทงนะฮะวัดที่ด้านหน้านะครับเอายืนแล้วก็ถ่ายภาพครับเรียนเชิญทุกท่านะะนะคณะผู้บริหารครับถ่ายภาพผู้กับนางานอ่าอ่า รับดอกไม้ก่อนลึกดอกไม้นะครับมองก็นะครับทุกคนมีสิทธินะที่จะนะแข่งขันเน,ะนาะนางงามได้เลยนะเนี่ยสวยๆทุกคนเลยนี่คุณหมอบอสครับมอบอ และกำลังใจนะครับนี่มอ,อ,มอคหวงมาลัยเนาะนะครับตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ประกวดนะครับแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ใหกับนางรพมาศนะครับออเอาเก็บภาพครับ ฝันครับเรียนเชิญนะับวันนี้นะะสื่อมวลชนมาหลายช่องนะ,ะ,ะเนนรียนเชิญนะฮะดีเหอนทุกท่านเลยครับได้มอบของฝันนะให้กับ ็นลูกหลานนะพี่น้องเนาะลูกหลานของพิ่น้องชาวตะบนยาวนะครับทั้งห้าหมู่แล,แล้วก็ตัวแทนจากเทศบาลหนึ่ง,ไปไปงยั<ป>งฮะใ,ใครยังไม่ได้มอบยินเ,เชิญครับ นาพม่าคนสวยจากเทศบาลแรนยาวของเรานะคะสองคนสุกท้า่เสือที่สุดในเทศบาลส่งเข้าไปครับอ้าวครับขอเสียงปรบมือฮะให้กับนางนพมาศหนูน้อยโนพมาศและ นางไมาพ่อมาศนะครับทุกท่านนะครับครับซึ่งระดับต่อไปเนาะก็จะเรียนเชิญคณะผู้บริหารทุกท่านนะับได้ไปลอยกระทงนะครับอาช่วงนี้นะฮะตามที่กระผมได้กล่าวไว้ว่าเดี๋ยวจะมีเพลงนะฮะวันลอยกระทงนะให้ทุกท่านได้กวางนะฮะถ้าถูกใจยังไงก็มอบรางวัลได้ด้วยนะครับนะไม่มีก็แบงค์ยี่สิบก็ได้ครับ กระทงใบน้อยที่ถือในมือของเจ้ากับคำอธิษฐานวากไว้ไปในกระทง n ลูกปอยจากมือล่องลอยในสายน้ำวนไม่รู้กระทงจะลอยไปอยู่ทางไหน ใบนั้นอธิษฐานววาเมตคงคาตั้งใจแล้วนาะต้องลอยให้ไปแสนไกลขอทูตแหลงนานะทิ้งสิ่งสโสโครกลงไปฝากสิ่งไร้ร้าย,ายไว้ในกระท u ทุกที เห็นเดือนสิบองน้ำน้องอยู่เต็มตึงแสงไฟสวยจริงนามยิ่งในค่ำคืนนี้ผู้คนมากมายมาเที่ยวงานประเพณีเมาหลสมก็ดีงานคืนนี้มาแล้วสุขใจ cùng mày nói thì lòi đuôi mình xóm chào và tuyên nụm sao và lông bay thang thì đài sáng trăng sao vàng hóng quá thầm thuyền so sai và đai vỡ cháy lùng thang bay tàn cơ thung แต่ลิ่นแสงไกสวยจริงงามยิ่ง ขอบคุณครับนะฮะช่วงน,นี้เดี๋ยวเรามาพบกับเนาะพิธีกรของนะดาการประกวดเนาะนดะาครับเนาะช่วงน,นี้เนาะเดี๋ยวก็เรียนเชิญฮนะพิธีกรนะของกองประกวดนะสาวประเภทสนะองเนาะในค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้เรามี รำวงด้วยนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์มีฟุตซอลนะครับนะครับเดี๋ยวเราก็ไปร่วมกันเนาะซื้อกระทงแล้วก็ลอยกระทงกันครับ ลอยไปอยู่ทางไหนกระทุงใบนั้นอธิิธานฝา่แม่คงคาตั้งใจแล้วนาต้องลอยให้ไปแสนไกลขอโทษแหล่งหนะ้าทิ้งสิ่งกสุขโกลงไปฝากสิ่งไร้รั ไว้ในกระท u ทุกทีเห็นเดือนสิจ้องน้ำนองอยู่เต็มตังแสงไฟสวยจริงงามยิ่งในค่ำคืนนี้ผู้คนมากม,มายมาเที่ยวงานประเพณีเมาหละสมก็ด,กดี กระทุงไม่น้อยที่ลอยด้วยมือสองเจ้าอย่าเตือนหนุ่มสาวอย่าลงไปทางที่ใดแสงจันทร์สว่าง้องกว้างค่ำคืนสดใสอย่าได้เผลอใจลงทางไปตา I'm Vida เดือนหนุ่มสาวอย่าหลงไปทางที่ดนใดแสงเจ้าวันหองกวานคำเกิดโศกนสดใสอย่าได้เผ้อใจลงทางไปตาม